ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ คลิปนี้สตางค์ตามข่าวให้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ได้รับเงินเราชนะนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของบัตรประชาชน และได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนละ 200 บาทในปีที่ผ่านมา หลายคนถามว่าเอาแล้วแบบนี้ปีนี้เนี่ยกลุ่มที่มีบัตรประชาชนเราชนะเก่าเนี่ยจะสามารถได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อในปีนี้หรือไม่ ขอตอบชัดๆเลยนะครับว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อจะไม่มีแจกอีกแล้วในปีนี้ อิงจากข้อมูลณวันนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้มีการให้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้น ดังนั้นพี่น้องท่านใดที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ คุณจะสามารถได้รับเงินเยียวยาหรือโครงการสวัสดิการแห่งรัฐในอนาคตได้ 2 โครงการ แต่ต้องเลือกโครงการใดโครงการหนึ่ง โครงการแรกคือการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากคุณไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วคุณได้รับการพิจารณาผ่านได้สิทธิ์เนี่ย ตรงนี้คุณจะได้รับเงินเข้าไปในบัตรประชาชนเลย เพราะว่าโครงการบัตรคนจนในปี 65 นี้จะใช้บัตรประชาชนแทนนั่นเองนะครับ แต่สมมุติว่าคุณไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แต่ไม่ผ่านคุณสมบัติด้วยอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถไปลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในอนาคตต่อได้ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ ดังนั้นพี่น้องท่านใดนะครับที่อยู่ในกลุ่มของเราชนะบัตรประชาชน ในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนแต่อดทนไว้หน่อย หากมีโครงการในอนาคตรอบัตรคนจน หรือรอคนละครึ่ง ถ้าหากว่าคุณได้คนละครึ่ง คุณต้องใช้เงินบนแอปเป๋าตังแต่ถ้าหากว่าคุณได้รับสิทธิ์บัตรคนจน คุณสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนได้เลย อันนี้เคลียร์นะครับสำหรับพี่น้องกลุ่มบัตรประชาชนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือในเรื่องของการแจกเงินเข้าบัตรประชาชนมาเยอะแยะมากมาย สตางค์ก็เลยต้องตามข่าวและทำข่าวให้มันชัดเจนให้คุณหายข้องใจนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมอยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรให้คอมเมนต์มาได้ สตางค์ช่วยตามข่าวนี้ให้หน่อย สตางค์ถามหน่อยว่าข่าวนี้จริงหรือไม่จริง คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ และส่งข่าวถึงหน้าจอคุณครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณครับ ถ้าคุณไม่อยากตกข่าวดังหรือพลาดประเด็นฮิต อย่าลืมติดตามรายการโหนกระแสแชร์ข่าว เจอกันทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 นที่นี่ช่องสตางค์มีเดียครับ